เบิ่ง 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 สเปดได้แล้ว <laughs> กูว่า 2 โลเด้อ บ่ บ่ มึงเอาปลามาก่อน เอ้า บ่ทันได้เอาลงน้ำมาได้แล้วปลาแม่ โอ้ คือหมานแท้วะ โอ้ เอาไปป่นแน่ปลาเข็งนะ กูว่าผู้ใดง่อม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 อยู่ โอ้โห นะ เซียนสเปดนะ ไปผ่านได้ดิ ผ่านเบ็ดผ่านปลา โอ้ ปลาบอนเสื้อแล้ว ปลาบอนเสื้อแล้ว
เอาอยู่ 2 โลเอาอยู่
ย่างอ้อมหรือบ่
เออ มัดจำมา
ย่างอ้อมไปนะ 2 โลนะ โอ้โห ขี่รถนะเซอร์เวิซมา ไป ไป